เพื่อนๆจ๊ะเรามาต่อกัน ฝึกสติง่ายๆทำได้ทุกวันโอ้โหผลลัพธ์ของการฝึกสติแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกคลิปหนึ่งแบบมันดีมากๆแล้วพี่ปุ้ยจะไม่ต้องเชิญชวนเลยเพื่อนๆจะทำเออนะอ่ะฝึกสติง่ายๆทำได้ทุกวันทำแบบนี้ค่ะเริ่มต้นแบบนี้ค่ะเราจะฝึกสติที่เรียกว่าอานาปานสติอ่ะไม่ไม่เคยเคยได้ยินหรือเคยไม่เคยได้ยินก็ไม่ต้องตกใจนะเรียนรู้อยู่กับลมหายใจจ้าไม่ยากเลยจ้ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกเออเคยได้ยินเพลงนี้ไหมลมหายใจเข้า ลมหายใจออกอ่ะร้องเพลงให้ฟังเพื่อนๆจะจำแม่น อยู่แค่นี้เลยค่ะเขาเรียกว่าอานาปานสติ รู้ตัวอยู่กับลมหายใจอ่ะเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะตื่นเช้ามาลืมตาปึ้ง <laughs> ตื่นเช้ามาลืมตาปึ้งเลยนะอย่าเพิ่งลุกจากเตียงค่ะ อย่าเพิ่งลุกจากเตียงนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อนๆขาลึกๆยาวๆสูดลมหายใจออกลึกๆยาวๆสามครั้งค่ะหายใจเข้าลึกๆยาวๆ เพื่อนๆลองสูดลมหายใจดูสิคะถ้าเพื่อนๆลองฝึกทำพี่ปุ้ยจะไม่ต้องชวนเพื่อนๆทำอีกเลยเพราะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเพื่อนๆขาเวลาที่เพื่อนๆตื่นนอนนะแล้วเพื่อนๆทำวิธีอย่างที่พี่ปุ้ยบอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆกำลังเติมออกซิเจนเข้าไปในสมองของเพื่อนๆไปหล่อเลี้ยงสมองของเพื่อนๆเพื่อนๆกำลังให้วิตามินกับสมองของเพื่อนๆอยู่วันนั้นเพื่อนๆจะจีเนียสทั้งวันแล้วถ้าเพื่อนๆทำไปตลอดตลอดเพื่อนๆจะฉลาดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> เขาบอกปีหนึ่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่ปุ้ยบอกว่าเฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์พี่ปุ้ยก็เอาเพราะพี่ปุ้ยชอบเป็นคนฉลาดอ่ะง่ายๆฝึกสติอานาปานสติไม่ต้องจำชื่ออ่ะลมหายใจเข้าลมหายใจออกก่อนนอนตื่นขึ้นมาปุ๊บเพื่อนๆขาอย่าเพิ่งเพิ่งลุกจากเตียงอย่าเพิ่งลุกจากเตียงค่ะ นอนอยู่นะคะแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกเท่าที่จะลึกได้ยาวเท่าที่จะลึกได้ถ้าใครฝึกฝึกหลายวันแล้วลองดูซิว่าหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวเนี่ยมันลงไปถึงท้องไหมหรือมันอยู่แค่จมูกหรือมันอยู่แค่หน้าอกหรือมันอยู่แค่แค่คออย่างนั้นอ่ะถ้ามันสั้นแสดงว่าเราอาจจะเหนื่อยเกินไปอย่างพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเราอาจจะมีเรื่องกังวลใจอ่ะเช็คได้นะแต่ถ้ายาวได้ลึกได้เพื่อนๆขาแสดงว่าเพื่อนๆปลอดโปร่งโล่งสบายแต่สำหรับคนที่สั้นอยู่อุ้ยทำไมของหนูสั้นอยู่แสดงหนูมีปัญหาไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลค่ะเพราะให้ทำไปทุกวันเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจะหายใจยาวขึ้นได้เองและเพื่อนๆจะมีมันสมองอัจฉริยะแก้ปัญหาที่มันค้างคาใจของเพื่อนๆได้ด้วยอ่ะข้อที่หนึ่งนะระหว่างวันอ่าตื่นนอนทำแล้วนะระหว่างวันเพื่อนๆคะ ระหว่างวันให้เพื่อนๆทำกิจวัตรประจำวันให้ช้าลงหน่อย ให้แยกแยะพลังงานลบกับพลังงานบวกใช่ไหมเออลองแยกแยะอะไรวะมันกระตุ้นทีไรฉันโกรธทุกทีอะไรวะติดอยู่ในหัวกังวลทุกทีอะไรวะมันทำให้ฉันกลัวทุกทีถ้าทำได้แบบนี้รู้แบบนี้พอรู้ปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเพื่อนๆคะ สูดหายใจเข้าเออกลัวว่า สูดหายใจออกเออเฮ้ยกลัวว่ะ สูดหายใจเข้าวิตกกังวลว่ะเฮ้ยกังวลเรื่องนี้ว่ะกลัวเรื่องนี้ช้าลงหน่อยแล้วใช้ลมหายใจอย่าเพิ่งตัดสินยังไม่ต้องรีบทำอะไรอยู่กับลมหายใจของเราเพื่อนๆคะเรามีหนทางในการแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตของเราอยู่แล้วละช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่เรื่องแล้วแต่กรณีแต่วิธีการฝึกสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะช่วยให้เพื่อนๆหา วิธีแก้ปัญหาอย่างถูกวิธีได้ค่ะ คิดออกว่าจะแก้ยังไงคิดออกว่าใครจะมาช่วยเราได้มีสติและแก้อย่างถูกทางก่อนที่จะไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตระหว่างนั้นเราละลายสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตผลักพลังงานลบๆออกจากชีวิตของเราไปด้วยพร้อมๆกันค่ะเพื่อนๆค่ะพี่ปุ้ยมีข่าวดีจะบอกเวลาที่เพื่อนๆนะผลักพลังงานลบๆออกไปนะมันจะมีพลังงานบวกๆเข้ามาแทนที่ค่ะและถ้าเพื่อนๆทำประจำสม่ำเสมอเพื่อนๆจะใช้กฎแรงดึงดูดอย่างถูกวิธีค่ะ